ว่าไงคะคุณหนู คุณหนูทำได้ไหมคะ คนร้ายก็คือ ไมล่า ได้ไหมคะ เพราะว่าคุณหนูน่ะเป็นเด็กดีมากเลย
ไม่ ฉัน จะไม่ทำ
คุณหนู แต่ฉันดูแลคุณหนูอย่างดีมาโดยตลอดเลยนะคะ
คุณพ่อบอกว่าการขโมยเป็นสิ่งที่ไม่ดี ฉันจะทำเป็นไม่ได้ยินสิ่งที่ไมล่าพูดก็แล้วกัน
ถ้างั้น ฉันจะบอกทุกคนว่าคุณหนูเป็นมังกร ฉันดูแลคุณหนูมานาน คิดว่าเรื่องแค่นี้ฉันจะไม่รู้หรือไง ที่จริงแล้ว คุณหนูควรจะกลายเป็นมังกรตั้งแต่งานเลี้ยงปีใหม่ครั้งนั้นแล้ว ช็อกโกแลตร้อน นั่นน่ะ อร่อยมากเลยใช่ไหมล่ะ ช็อกโกแลตร้อน ฉันคิดว่ายานั่นคงจะได้ผล แต่กลับถูกหลอกขายมาซะอย่างนั้น แต่มันก็ไม่สำคัญแล้ว เพราะมันสายเกินไปแล้ว <laughs> แล้วคุณหนูจะเสียใจ สุดท้าย มันก็เป็นไปตามที่ถูกกำหนดไว้ในนิยาย นางเอกจะสืบหาตัวคนร้ายได้ หัวขโมยก็คือเธอ ฮะ จากนั้น ออโนก็จะเริ่มสนใจนางเอก ทั้งๆที่เมื่อวานฉันได้พบกับเป้าหมายใหม่แล้วแท้ๆ แต่ทุกอย่างกลับแย่ลง ทำไมชีวิตฉันถึงเป็นแบบนี้ อยู่เรื่อยเลยนะ ค่ำคืนที่พระจันทร์เต็มดวง ค่ำคืนเงียบงันที่ตระกูลเลือดมังกรกำลังหลับไหล ในค่ำคืนนี้ พลังของผู้สืบเชื้อสายจะตื่นขึ้น การเฝ้าระวังที่แน่นหนา และใช่เด็กคนนั้นจริงๆงั้นเหรอ ช่างหยามเกียรติตระกูลอีแทมเสียจริง นี่มันเป็นการแก้แค้นชัดๆ ไม่ใช่แบบนั้น ไมล่าเป็นพี่เลี้ยงของเด็กคนนั้น วันนี้คือวันที่ไมล่าพลาดโอกาส ดูเหมือนว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วสินะ ฉันหนีไปเลยดีไหมนะ ขออภัยคุณหนู ผมคือหัวหน้าพ่อบ้าน ผมมีนามว่าไคโล ขออภัยที่มาพบอย่างกระทันหันนะครับ แต่คุณหนูต้องมากับผม อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด ก็ได้ อาจจะเป็นเพราะความลับเรื่องที่ฉันเป็นมังกรถูกเปิดเผย แต่ก็ไม่เป็นไร เธอ จากนี้ เธอจะต้องตอบคำถามของฉันด้วยความสัตย์จริง ฉันได้ยินมาว่า เธอสมรู้ร่วมคิดกับใครบางคน และขโมยสมบัติมังกรไป เป็นความจริงหรือเปล่า ฮะ ฉันเนี่ยนะ เป็นขโมย หล่อนใส่ร้ายฉันสินะ ฉันดีกับเธอมาตลอด นางงูพิษ แล้วเรื่องที่เธอเป็นมังกรล่ะ จริงไหม ตอบคำถามมาเดี๋ยวนี้ ถ้าใช่ ก็ตอบว่าใช่ ถ้าไม่ใช่ ก็ปฏิเสธซะ ฉันเป็นมังกร แต่ไม่ได้เป็นขโมย หนูเป็นมังกรจริงๆ เอ๊ะ ฮะ ไม่นะ เกิดอะไรขึ้นนะ ทำไมถึงได้หน้ามืดกันนะ หรือว่า <laughs> อะไรน่ะ เวทมนต์งั้นเหรอ จู่ๆเธอก็หายตัวไป แฮ่ ว้าย นั่นมัน มังกร นางเป็นมังกร หนีแล้ว
หนีแล้ว
จับมันเร็ว หนีไปแล้ว มัน
วิ่งออกไปแล้ว
วิ่งออกไปแล้ว เหยียบมันเลยเหยียบมันเลย
เหยียบมันเลยเหยียบมันเลย
อะ มันสลัดหางตัวเองไปแล้ว อะไรน่ะ เป็นมังกรจริงๆด้วย คือเด็กคนนั้นจริงๆงั้นเหรอ พวกครึ่งคนครึ่งสัตว์คือสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำ สกปรกสิ้นดี เจ็บ เศร้าชะมัด ทำไมถึงเป็นแบบนี้กันนะ ไอเลน มานี่เร็ว พ่อต้องผิดหวังมากแน่ๆ พ่อไม่ชอบสัตว์เลื้อยคลาน มันจบแล้วล่ะ ตุ๊กตาที่พ่อซื้อให้ เอ๊ะ ฮะ เกิดอะไรขึ้น ฉันกำลังจะตายงั้นเหรอ ถ้าฉันตกลงไป คงตายแน่ๆ ฉันเป็นกิ้งก่าแท้ๆ แต่ทำไมถึงเลื่อนตกลงมาได้นะ ไม่ชอบเลย ฉันไม่อยากตาย แต่ก็ช่างเถอะ ฉันอยากให้มันจบลงแล้ว ขอร้องล่ะ หืม ตุ๊กตา แล้วก็ กิ้งก่างั้นเหรอ หางหายไปไหนล่ะ เจ้ากิ้งก่าน้อย ฉันเสียพ่อแม่ไปแล้ว ตอนนี้เราตกที่นั่งเดียวกันแล้วสินะ ดีจัง ดีจริงๆ จากนี้ไป แกคือสัตว์เลี้ยงของฉันแล้วนะ
ขอบคุณเพจผู้แปลด้วยนะคะ ที่แปลการ์ตูนสนุกๆมาให้เราได้อ่านกัน ทุกคนสามารถไปติดตามได้ที่เพจ Facebook แปลตูนเทพซ่า 007 ได้เลยนะคะ ดูจบแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วถ้าอยากติดตามผลงานอื่นๆของเราในอนาคต ก็กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ กิ้งกิ้ง